โลกมีความหมาย
สัญญาณฟื้นคืนลูกทุ่งภาคกลาง จากสุรพลถึงต้นข้าว เสียงรากหญ้าที่กลับมาสั่นสะเทือนหัวใจคนไทยอีกครั้ง ในห้วงยามที่เข็มนาฬิกาของโลกหมุนวนไปตามกระแสโลกาภิวัตน์ เทคโนโลยีดิจิทัล และความบันเทิงรูปแบบใหม่ที่ถาโถมเข้ามาดั่งคลื่นยักษ์ หลายคนอาจเผลอคิดไปว่า เสียงลูกทุ่งอันเป็นอัตลักษณ์ดั้งเดิมของไทยกำลังถูกกลืนหายไปในหน้าประวัติศาสตร์ แต่แท้ที่จริงแล้ว เสียงลูกทุ่งไม่เคยเป็นเพียงแค่บทเพลงเพื่อความบันเทิง แต่มันคือภาษาของชีวิต เป็นบันทึกทางสังคมที่ร้อยเรียงเรื่องราวความรัก ความยากจน ความหวัง ความผิดพลาด และเป็นกระบอกเสียงให้กับผู้คนที่ไม่มีไมโครโฟนในสังคม ได้ตะโกนความรู้สึกออกมาให้ดังที่สุด วันนี้เรากำลังเห็นสัญญาณการกลับมาที่น่าจับตาของลูกทุ่งภาคกลาง แนวเพลงที่เป็นแกนกลางและรากแก้วของวัฒนธรรมไทย ที่ครั้งหนึ่งเคยเงียบเสียงลงไปนาน จนหลายคนหวั่นใจว่ามันจะกลายเป็นเพียงเสียงในพิพิธภัณฑ์เท่านั้น ทว่าปรากฏการณ์ใหม่ได้เกิดขึ้น เมื่อคนรุ่นใหม่กลับหันมารับไม้ต่อ และสร้างแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ โดยมีชื่อของต้นข้าวสุปรียาตาอุดม เป็นคลื่นลูกใหม่ที่พัดพาความหวังมาสู่หัวใจคนไทยอีกครั้ง บทที่หนึ่ง รากฐานแห่งราชา สุรพลสมบัติเจริญ สถาปนิกผู้สร้างเสียงของประเทศ หากจะเข้าใจการฟื้นคืนในวันนี้ เราจำเป็นต้องย้อนกลับไปยังจุดกำเนิดที่แข็งแกร่งที่สุด ชื่อที่หลีกเลี่ยงไม่ได้คือ สุรพลสมบัติเจริญ ผู้ได้รับการยกย่องเป็น ราชาเพลงลูกทุ่ง แต่บทบาทของท่านยิ่งใหญ่กว่าชื่อเสียงชั่วคราว ท่านคือสถาปนิกผู้วางโครงสร้างและนิยามคำว่าลูกทุ่งภาคกลาง ให้มีเลือดเนื้อและจิตวิญญาณ ในทศวรรษที่ สองพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อยสิบ ประเทศไทยยังไม่มีคอนเสิร์ตฮอลล์ที่หรูหรา เวทีของศิลปินในยุคนั้น คือสนามดินในงานวัด งานบุญ และงานประจำปี พื้นที่แห่งนี้ไม่มีระบบดิจิตอลคอยช่วยแต่งเสียง มีแต่ความสามารถที่แท้จริง และความใจที่ต้องแลกมาด้วยการยอมรับจากมหาชน สนามจริงในยุคนั้นคือบทพิสูจน์ที่โหดร้าย หากนักร้องร้องไม่ถึงใจ คนดูจะเดินหนีทันที แต่สุรพลสามารถตรึงผู้คนไว้ได้ ด้วยการหยิบเอาชีวิตจริงของคนรากหญ้ามาถักทอเป็นบทเพลง บทเพลงของสุรพลไม่ได้เป็นแค่ความบันเทิง แต่มันทำหน้าที่เป็นกระจกเงาที่สะท้อนชีวิตคนทำงานหนัก คนชนบทที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังความเจริญ ท่านสร้างระบบการบริหารวงดนตรี และสร้างทางเดินให้ศิลปินรุ่นหลังได้มีที่ยืน มรดกของสุรพลจึงไม่ใช่แค่แผ่นเสียง แต่คือการวางรากฐานให้ลูกทุ่งเป็นเสียงแทนใจของคนทั้งชาติ บทที่สอง ช่วงเวลาแห่งสุญญากาศ เมื่อเสียงรากแก้วเริ่มแผ่วเบา หลังยุคทองของเหล่าปรมาจารย์ โลกเริ่มหมุนเข้าสู่ความทันสมัย อุตสาหกรรมเพลงเริ่มปรับเปลี่ยนไปสู่แนวทางสากลมากขึ้น ลูกทุ่งเริ่มถูกผสมผสานกับป๊อปและร็อก จนแก่นแท้ของลูกทุ่งภาคกลางแบบดั้งเดิม ที่เน้นการเอื้อน การเล่าเรื่องแบบละเมียดละไม และภาษากวีชนบท ค่อยๆ เลือนหายไปจากกระแสหลัก เกิดเป็นช่องว่างยาวนานนับสิบปี ที่ขาดช่วงคนรุ่นใหม่ที่จะขึ้นมาสร้างแรงกระเพื่อม หลายคนเริ่มตั้งคำถามว่า ลูกทุ่งภาคกลางจะกลายเป็นเพียงอดีตที่ใช้เรียกคะแนนความสงสาร หรือจะเหลือเพียงการร้อง cover เพลงเก่า เพื่อระลึกถึงวันวานเท่านั้นหรือ สังคมไทยโหยหาเสียงที่จริงใจ และตัวแทนที่บริสุทธิ์ที่จะนำพาจิตวิญญาณของสุรพลกลับมาโลดแล่นในยุค ห้าจี ได้อีกครั้ง บทที่ สาม ปรากฏการณ์ต้นข้าวสุปรียา คลื่นลูกใหม่ที่ปลุกเสียงเพลงให้มีลมหายใจ ในท่ามกลางความเงียบเหงา ชื่อของเด็กหญิงวัย สิบสาม ปีอย่างต้นข้าวสุปรียา ก็เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ เธอไม่ได้แค่มาร้องเพลงเก่าให้ฟัง แต่เธอร้องแล้วทำให้คนเชื่อว่าเพลงนั้นยังมีชีวิตอยู่จริง อะไรคือปัจจัยที่ทำให้เด็กสาวคนนี้กลายเป็นสัญญาณการฟื้นคืนทางวัฒนธรรม หนึ่ง น้ำเสียงที่มีกลิ่นอายคลาสสิก เสียงของต้นข้าวมีความกังวานและนิ่งอย่างน่าอัศจรรย์ เป็นความสัตย์ซื่อในน้ำเสียงที่หาได้ยากยิ่งในยุคปัจจุบัน เสียงของเธอมีเนื้อเสียงแบบลูกทุ่งภาคกลางขนานแท้ที่ไม่ต้องปรุงแต่ง สอง ศาสตร์หันการถ่ายทอดอารมณ์ การร้องลูกทุ่งภาคกลางไม่ใช่แค่การร้องให้ถูกโน้ต แต่คือการสวมวิญญาณตัวละคร ต้นข้าวมีความสามารถในการพาคนฟังเข้าไปอยู่ในฉากของเพลง ทำให้คนฟังรู้สึกสะเทือนใจตามบทเพลงได้ แม้เธอยังมีอายุเพียงน้อยนิด สาม วุฒิภาวะทางอารมณ์และบุคลิกภาพ บนเวที ต้นข้าวทำลายกำแพงระหว่างศิลปินกับคนดู เธอไม่ได้ยืนอยู่สูงกว่าใคร แต่เธอทำหน้าที่เป็นลูกหลานที่มาร้องเพลงให้ญาติผู้ใหญ่ฟัง ความอ่อนน้อมและความกตัญญูที่แสดงออกอย่างธรรมชาติทำให้เธอครองใจมหาชนได้อย่างรวดเร็ว บทที่ สี่ สุรพล สู่ต้นข้าว การเดินทางของเมล็ดพันธุ์สู่ยอดกล้า ในเชิงสัญลักษณ์ ปรากฏการณ์นี้คือการเดินทางจากผู้หว่านเมล็ด คือสุรพล สู่ผู้รดน้ำพรวนดินคือต้นข้าว สุรพลสร้างรากฐานที่ลึกและแข็งแกร่ง ส่วนต้นข้าวคือผู้ที่นำน้ำจากยุคสมัยใหม่ มารดลงบนรากนั้นให้แตกยอดใบเขียวจจีอีกครั้ง นี่ไม่ใช่การเปลี่ยนลูกทุ่งให้เป็นอย่างอื่น แต่เป็นการทำให้แก่นแท้ของลูกทุ่งยังคงความหมายในโลกใหม่ แก่นที่ว่าคือ ความจริง ความจริงของคนทำงาน ความจริงของความหวัง และความจริงของคนธรรมดา ตราบใดที่มนุษย์ยังมีความรู้สึกเหล่านี้ ลูกทุ่งก็จะไม่มีวันตาย เพียงแต่รอเวลาที่เหมาะสม และคนที่มีหัวใจมาปลุกให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง บทที่ ห้า พลังของมหาชน และการจารึกประวัติศาสตร์ไทยรัฐอวอร์ด สองพัน ยี่สิบห้า สิ่งที่ยืนยันว่าสัญญาณฟื้นคืนนี้คือของจริง ไม่ใช่เพียงกระแสในโลกโซเชียล คือตัวเลขคะแนนนิยมในเวทีระดับประเทศอย่างไทยรัฐอวอร์ด สองพันยี่สิบห้า ที่ชื่อของต้นข้าวสุปรียา ก้าวขึ้นมานำเป็นอันดับหนึ่งด้วยคะแนนถล่มทลายทะลุ หนึ่ง ล้านคะแนน ทิ้งห่างคู่แข่งกว่า สิบ เท่าตัว นี่คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนจากทั้งประเทศว่า พวกเขาไม่ได้แค่ชอบในเสียงร้อง แต่เขาศรัทธาในตัวตน และต้องการรักษาคุณค่าของลูกทุ่งภาคกลางไว้ให้คงอยู่ ชัยชนะครั้งนี้ไม่ใช่เพียงของต้นข้าวคนเดียว แต่มันคือชัยชนะของวัฒนธรรมลูกทุ่งภาคกลาง ที่ได้รับการยอมรับจากมหาชนอีกครั้งในยุคดิจิทัล บทที่ หก ก้าวต่อไปและความยั่งยืน จะรักษาหัวใจลูกทุ่งไว้อย่างไร คำถามสำคัญที่สังคมต้องขบคิดร่วมกันคือ เราจะพาเรื่องนี้ไปทางไหน ในวันที่โลกเปลี่ยนเร็ว เราจะรักษาหัวใจของความจริงและความเข้าใจคนธรรมดาไว้ได้อย่างไร โดยที่ยังเดินไปข้างหน้าอย่างสง่างาม การฟื้นคืนครั้งนี้ถือเป็นบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ ต้นข้าวสุปรียาอาจเป็นแรงกระเพื่อมสำคัญ แต่การจะทำให้ลูกทุ่งภาคกลางยั่งยืนข้างต่อไปจำเป็นต้องอาศัยการสนับสนุนจากทุกภาคส่วน ทั้งการเปิดพื้นที่ให้ศิลปินรุ่นใหม่ได้แสดงฝีมือ และการคงไว้ที่สถานภาพการสอนแบบใจถึงใจ เหมือนที่ครูนิวและครอบครัวได้พร่ำสอนต้นข้าวมาโดยตลอด บทสรุป เสียงเพลงที่ไม่เคยเงียบหาย จากสุรพลสมบัติเจริญสู่ต้นข้าว เรื่องราวนี้พิสูจน์ให้เห็นว่า วัฒนธรรมไทยสามารถหลับไหลได้ แต่ไม่มีวันตาย มันเพียงแต่รอคอยลมหายใจใหม่ๆ มาเป่าให้เปลวไฟแห่งศิลปะลุกโชนขึ้นมาอีกครั้ง เสียงเพลงลูกทุ่งภาคกลางในวันนี้จึงไม่ได้ดังอยู่ในลำโพง แต่มันดังอยู่ในจิตวิญญาณของคนไทยที่ต้องการเห็นความงดงาม ความจริงใจ และความดีงามของสังคมคืนกลับมาอีกครั้ง แล้วคุณล่ะ ในวันที่โลกเปลี่ยนเร็วเช่นนี้ คุณพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการรักษาเสียงแห่งจิตวิญญาณนี้ไว้หรือไม่ มาร่วมกันส่งต่อความหวังและความรักให้แก่ศิลปินตัวจริง เพื่อให้ลูกทุ่งภาคกลางยังคงเป็นเพื่อนร่วมทางของคนไทยไปตลอดกาล
จากการของกันผ่านมา คงเขียนแทนด้วยคำว่า เธอคือ ดวงใจ ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ